ผมนายมงคลธรศรีโสพลครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ มาจากตำบลชำนิอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อยู่หมู่บ้านอะไรครับผม
อยู่บ้านเก่าสาวยอดครับ
ครับผมทำไมถึงตัดสินใจมาดูโรงงานที่มาครั้งนี้ครับ
ซึ่ง ได้ยินข่าวว่าโรงงานพิมายมีการจัดการระบบน้ำเสียแล้วก็ระบบสภาพอากาศ สภาพการเป็นอยู่ที่ดีครับก็เลยอยากจะมาศึกษาหาประสบการณ์ครับ ซึ่งแถวอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มีอนาคตว่าจะเปิดเป็นโรงงานอ้อยครับ แล้วก็ ซึ่งเกษตรกรแถวชำนิก็มีบางส่วนนะครับที่ทำเกี่ยวกับอ้อย ถ้าได้มาดูงานตรงนี้แล้วเราก็จะได้ไปพัฒนา ชุมชนของเราอำเภอของเรานะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ได้ ชุมชนของเรานะครับ จะได้มีรายได้ด้วยครับ กับการทำอ้อยครับ
อย่าให้พวกต่อต้านน่ะให้สงบเสงี่ยมเมืองเถอะ
ครับอยากให้เขามาดูไหม
ผมอยากให้เขามาดูแต่เขาไม่มาเลยครับ
อ่า
เราทำอย่างนี้เลยดีแล้วเราทำถูกต้องของเราแล้วของบริษัท
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าลูกหลานเราไป ทำงานต่างบ้านต่างเมืองบางทีถ้ามีจุดนี้เข้ามาเราก็อาจจะแบบว่า จะได้ไม่ต้องไปทำงานไกลนะคะ
อืม
ค่ะ
มาเห็นชุมชนรอบๆแล้วเป็นยังไงครับพี่
ก็พอใจค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้สร้างความ
อ่า
เดือดร้อนให้กับชาวบ้านมีแต่แบบถ้าในความคิดของเรามันก็ส่งผลดีนะคะ
อ่า
ค่ะ
ยังรู้สึก มีความคิดที่แตกต่างจากเขานะครับ ก็ผมว่าต้องลองดูก่อนครับ
อ่า
เพราะว่า สิ่งที่พี่ๆเขาได้แนะนำให้ความรู้มาก็มันมีแต่ผลดีผลได้เลยครับ ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชุมชนนะครับ
อ่า แล้วยังมีกลุ่มต่อต้านเขาพยายามที่จะ ไม่ให้ชาวบ้านมาแล้วก็โรงงานนี้อาบยาพิษอย่างนู้นอย่างเงี้ย
ครับก็อยากให้เขาได้ลองมาสัมผัสดูก่อนนะครับ แล้วก็มาศึกษาดูก่อนก่อนที่เราจะไปตัดสินเขานะครับ ก็อยากให้เขาลองเปิดใจดูก่อนนะครับว่า ผลที่ได้นะครับ มันมากกว่ากับผลที่เสียครับ ก็อยากให้ คนที่ต่อต้านหรือเยาวชนที่ต่อต้านนะครับ อยากให้เปิดใจ ดูก่อนครับว่ามันจะ ดีหรือว่าเสียกันแน่ครับ